เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีฝนตกหนักหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมีน้ำท่วมขังพื้นผิวการจราจรย่านรามคำแหงทองหล่ออโศกสุขุมวิทลาดพร้าวบางรักต่อเนื่องถนนเจริญกรุงทำการจราจรหลายเส้นทางติดขัดอย่างหนักแนะขับขี่ระมัดระวังป้องกันอุบัติเหตุ สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีบรรยากาศที่หมอชิดล่าสุดประชาชนทยอยเดินทางออกต่างจังหวัดช่วงหยุดยาวกันอย่างต่อเนื่องด้านบขส.มั่นใจรถเพียงพอ สิบหกนาฬิกาสามสิบสามนาทีอธิบดีกรมควบคุมโรคสรุปผลการตรวจกรณีทหารอียิปต์และเด็กหญิงชาวซูดานไม่มีผู้ติดเชื้อหลังครบสิบสี่วันยืนยันประชาชนใช้ชีวิตได้ตามปกติ สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ย้ำสมาคมหมูขายไม่เกินแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมขอความร่วมมือห้างร้านขายหนึ่งร้อยสามสิบบาทพร้อมเปิดจุดจำหน่ายทั่วประเทศเริ่มแล้วสี่สิบสี่จังหวัดล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีรองโฆษกตำรวจขออย่าสร้างวลีคุกมีไว้ขังคนจนยืนยันทำตามหน้าที่หลังถูกมองช่วยคดีบอสอยู่วิทยา
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup